สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี พ่อพารวยทุกท่านครับพี่น้อง เอฟ ซี พ่อพารวยแฟนเพจนะครับ กลับมาพบกันเช่นเคยครับในทางตัวเลขการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนบ้านโดยเจอทั้งฮานอยลาวพัฒนา รวมไปถึงหุ้นรอบต่างๆจันทร์ถึงศุกร์ครับ กลับมาแล้วครับหลังจาก ไม่สบายอยู่หลายวันกลับมาอีกแล้วครับ แต่ถ้าวันไหนมาไม่ได้มาไม่ทันก็จะยังเป็นคลิปสั้นให้เนาะนะ ยังไงก็ฝากพี่น้องติดตามคลิปสั้นด้านล่างไว้ด้วยเลยที่เป็นช็อตนะครับ ที่เป็นช็อตคลิปนะครับนะอ้าว วันนี้มาในรอบของวันจันทร์ที่สิบเก้าครับวันจันทร์ที่สิบเก้า ในรอบวันอาทิตย์ที่ผ่านมาใครเห็นใครปังบ้างเนาะมีมารอบเดียวเนาะเฉพาะกิจสามแปดตัวเดียวเนาะ ก็พอได้ก้อยอยู่พี่น้องอ้าว มาไปกันต่อครับวันจันทร์มีตำลาวครับอ่ะมาลุ้นตำลาวไปนำกันครับวันจันทร์มันจะเฮงจะปังไหมเนาะเฉพาะกิจหกเจ็ดครับพิเศษสองสี่ ปกติเก้าห้า วี ไอ พี หกห้าอ่ะ หกห้านี่ก็เจาะ เจาะแบบรวมๆให้นะครับเจาะรวมหมายถึงว่าเจาะเอาสามรอบมาวาง วี ไอ พี ให้นะครับเนาะลองดูครับ นอกตารางเช่นเคยครับก็มีสามเก้าศูนย์หกนะครับเด่นวันสามเก้าศูนย์หกเนาะ แม่เมื่อวานนี้แอด มัวทำอะไรอยู่ไม่รู้เนาะสี่สี่แปดมาแล้วก็ เก้า สามอะไร สามศูนย์เก้าใช่ไหมมาเมื่อวานโอ้โห ไอ้เก้าศูนย์สามโทษทีเก้าศูนย์สามมาเมื่อวานเน้นๆเลยโอ้โหเจ็บปวดนะ บ้านเลขที่ตัวเองทั้งนั้นเลย <laughs> นะครับ อ้าวชุดนอกตารางติ๊กให้ได้หมดแล้วเนาะนะตามส่วนที่สัญญาเจนรัวเรานะครับตรงรอบไว้ก่อนค่อยสลับรอบเนาะส่วนชุดเจาะนั้นจะไขว้ยังไงก็ลองใช้ดูมินิตามรอบดูแต่ส่วนใหญ่มันจะสลับกันอยู่ช่วงหลัง ช่วงหลังๆวันนี้เนาะที่ มันสลับกันเยอะเลยเนาะอันนี้หกแปดนะพี่น้องเลอะเทอะไปหน่อยโทษทีครับลบหลายรอบก็เลยเป็นอย่างนี้แหละขออภัยครับหกแปดนะครับ อ้าวก็ฝากไปเป็นแนวทางครับนอกตารางในตารางของสีนอยวันจันทร์ที่สิบเก้าเด้อ ขอให้เฮงให้ปังพี่น้องไปสองทุ่มไปกินตำลาวกันพี่น้องไป ลาวมันออกอะไรฮะมันออกย้ำๆมา สี่วันสามวันติดๆเนี่ยเนาะนะวันที่เก้าก็ออกห้าหนึ่ง นะครับแปดสอง วันที่สิบสองมันออกหนึ่งห้าเจ็ดสองจังสิไหมครับ วันที่สิบสี่มันก็ออกเจ็ดสองอีกฮะ แม่เจ็บปวดนะลาวเนี่ย ไม่มีคนคบนะเดี๋ยวไม่มีใครคบเหมือนไทยนะลาวนะ <laughs> อ้าวไปครับไปกินตำลาวกันครับคืนวันจันทร์ ที่สิบเก้าครับรับรองว่า แหมมีเฮแน่นอนครับอ้าวระวังนะสายเบิ้ลก็ระวังไว้ดีๆนะครับเนาะเนาะอ่ะโอเคครับ ยังไงฝากไว้เป็นแนวทางพี่น้องไม่ว่าจะเป็นทาง ซีนอยตำลาวในวันจันทร์ที่สิบเก้านี้เรามารุ้นมาเชียร์ไปด้วยกันครับความเฮงความปังยังมีให้ต่อเนื่องความเฮงความปังยังมี ต่อเนื่องทุกๆวันนะครับเนาะยังไงก็ฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้พอพารวยได้กลับมายืนอยู่บนแท่นสังเวียนพาพี่น้องปังๆเที่ยวฮานอยเที่ยวลาวกันต่อนะครับ แรงกำลังใจจากพี่น้องนะครับที่จะทำให้พอพารวยยืนอยู่บนตรงนี้ได้เนาะ ถ้าไม่ได้การสนับสนุนจากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับหรือท่านผู้ชม ทุกๆท่านที่ชมคลิปนี้อยู่ก็ พอพารวยไม่สามารถยืนต่อไปได้นะครับอยู่ที่พี่น้องเท่านั้นเนาะที่จะทำให้พอพารวยนั้น ยืนต่อไปได้นะครับขอบคุณล่วงหน้าและขอบคุณทุกกำลังใจขอให้เฮงให้ปังสวัสดีครับ